ภายในนะคะจะเรียบหรูมากคอนโซลข้างหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะแอลนะคะ วันนี้นะคะเจอกันที่เต็นท์สมบัติสาขาตะคำเอนอีกแล้วนะคะ เต็นท์ของเรานะคะมีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าไปดูค่ะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูรถค่ะที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะสองคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios ปี 2014 ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios ปี 2013 ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นที่คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios ค่ะ เครื่อง 1.5 นะคะ เป็นตัว G ปี 2013 นะคะ คันนี้นะคะสีขาวสวยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ใหม่มากค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมเหมือนกันค่ะ รอยน็อตยังไม่มีรอยไขเลยนะคะ ภายในนี้ใหม่มาก ดูสิคะ ใหม่กริบๆเลยค่ะ คานเป็นคานเดิมเลยนะคะคันนี้เดิมๆทั้งคันค่ะ ภายในนะคะจะเรียบหรูมากคอนโซลข้างหน้านะคะ กว้างขวางเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีครีมสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นมากเลยนะคะ นี่ขนาดสตาร์ทรถแล้วนะคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเลย อันนี้ฟังเพลงฟังวิทยุได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยค่ะ แอร์นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลหมุนเพิ่มปรับลดตรงนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ใหม่มากค่ะ ภายในดูดีมาก ขนาดอันนี้นะคะยังเป็นพลาสติกหุ้มอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว G นะคะ จะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะเรามียางอะไหล่ให้นะคะ กับอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ให้ครบเลย ยางอะไหล่นี้ใหม่มากยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ข้างหลังนี้กว้างจริงๆนะคะ ใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเราจัดให้ไปเลยค่ะ ยางใหม่เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ สีสวยมากคันนี้สีขาวสำหรับใครที่ชอบสีขาวนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ มาต่อที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios ค่ะ เครื่อง 1,500 นะคะ เป็นตัว J ปี 2013 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ Daylight ค่ะ คันนี้นะคะเราจัดให้เลยค่ะ ยางใหม่ๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ เข้ากับคอนโซลสีดำเลยค่ะ เรียบหรูดูดีมากค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ แอร์นะคะเย็นมากเลยค่ะ คันนี้นะคะนั่งสบายมาก คนนั่งข้างๆนี่เหยียดขาได้สบายเลยนะคะ พลาสติกนะคะยังหุ้มอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 40,000 เองนะคะ 40,000 นิดๆค่ะ แอร์เย็นมากนี่ขนาดสตาร์ทรถแล้วนะคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเลยเงียบมากเครื่องเดิมๆเลยค่ะคันนี้ มาดูด้านท้ายของคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะ ด้านท้ายกว้างเหมือนกันค่ะ ใส่ของได้เยอะมาก คันนี้นะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับถุงอุปกรณ์เลยนะคะ อันนี้ใหม่มากยังไม่ได้ใช้เลย กว้างจริงๆคันนี้นะคะสำหรับใครที่หาไปใส่ของนะคะ แนะนำค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องใหม่มากค่ะ น็อตเดิมนะคะ ยังไม่มีรอยไขเลย คานเป็นคานเดิมเลยค่ะ สภาพใหม่มากเลยนะคะ คันนี้สวยๆมากค่ะสำหรับใครที่มองหาเครื่องเดิมเดิมนะคะ แนะนำคันนี้ค่ะ เดิมจริงๆค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเลยนะคะ คันนี้นะคะเริ่มต้นที่ลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่เต็นท์ของเรานะคะ มีโปรดีๆ เด็ดๆมานะคะนำเสนอกันตอนนี้นะคะ เต็นท์ของเรามีผ่อน 0% นาน 6 เดือนค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Vios ทั้ง 2 คันนะคะ ทั้งปี 13 และปี 14 นะคะ สวยๆ ทั้ง 2 คันไปเลย มีให้เลือกสีขาวสีดำนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูที่เพจรถมือ 2 รถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีได้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-8367988 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ